เปิดหลังคา
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเซียนว่าวตัวใหม่ไม่ใช่วันนี้มึงจะมาทำธนูอีสานทุกคนดู นี่มึงได้สายมาใหม่แล้ว
สี่เก้า
เดี๋ยวเรามาทำกันดูว่าจะดังออกมาเป็นเจ็ดแปดเสียงหรือเปล่าของบังเอียด ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยบังเอียดจะเราไอ้นู้นก่อนตัดอันนี้แล้วก็เราไม้ ไม่รู้ถูกบังเอียดจะขึ้นเอ้ยจะดังดีแค่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลย โอเคมาทุกคนเรามาเรากันเลยนี่เราได้สายมาแล้ว มาบังเอียดจะเราธนูอีสาน นี่ทุกคน
อะไรทำเองดิ
ทำเอกใช่เอกอีสาน เดี๋ยวเช็คก่อน โอเค ผ่านเลยทุกคน ได้ไหมวันนี้เห็นเห็นตัวไหม
เห็น
น่ะ
โอ้ย เท่จัด
ไม่เท ไม่เทเว้ย
ดูก่อนว่า งานไหนดีงานดีกว่า
รถบันที่ฟอร์ดนี่คนชายต้องมีคน
นี่ป่ะน้องเปรมเป็นผู้หญิงอ่ะนะ
หนุ่มหน้าเหรอ
เออนุ่มนะ นุ่มนะนุ่มนะ
เฮ้ย อีฟอร์ดเป็นเกย์ใช่ไหม
เว้
เฮ้ย
ยเป็นจริงเว้ย
ไม่ใช่
จ้อย
พี่ปาเป็นหนุ่มนะ
มันนะ มัน
นี่นี่นี่
บังให้ตัง
นี่พี่ฟอร์ด
เดี๋ยวบังให้นุ่ม
เชลซีแมม
พี่ปาเป็นหนุ่มนะ
เชิญที่ เชิญที่มา
ไม่ใช่
เป็นไง
ฉันอีกแล้ว
พี่ฟอร์ดทำอันนี้นี่ป่ะทำอันนี้เชลซีแมม
เชิญที่
จากในถึงเฮ้ย เฮ้ยเราเฮ้ย
สักซี่มาม
อะไร
เรียนพูดชื่ออะไรสักซี่
วัดก่อนเดี๋ยว
ฮะ
มาม พูดชื่ออะไร
ปูเชียปู
และและชื่ออะไร
เชียปู
พูดอะไรเห็นอยู่มันนาทีแตกเลย
โอ้ยไม่ได้ขี้แตกเล่นน้ำเดี๋ยวมันลิง
เออนาคิดได้เลย นาคิดได้เลยปุ๊
ตีละเล่นนายมันขี้แตกมา
เอามาเรา ต้องวัดไว้นี่
ฮะ
ต้องชั่งไว้นี่
เออไม่ใช่วัดไม้เทียนนะว่าเท่าไหมวัดเลย บางรันวัดเลยเดี๋ยวไว้ตัดเดี๋ยว
แสบนี่มาสี่มา
มึงเห็นว่าน่าจะเท่ากันแหละเพราะมึงเห็นเป็นไง
แสบนี่มา
เธอขี้หมา
มันอยู่ที่คนตัดตอนนี้กันว่าเท่าไหม วัดเลยซ้ายขวายาวเท่ากันไหม
แสบนี่มา
หมา
เอ้ยความยาวเท่าแล้ว
ฝั่งนู้นด้วย
ฮะ
ไม่ใช่ซ้ายฝั่งนี้กับฝั่งนี้เท่าไหม
เธอขี้หมา
อ๋อต้องวัดต้องชั่งก่อนนะ
ใช่ ไม่ต้องช่าง
บอกหลังลั่นว่ะแสบนี่มา
เอาเงียบขึ้นอยู่เลยที่เงียบเราอะ
ของลั่น
เบอร์
เธอขี้หมา
แสบที่มาแสบที่แมมเลย
เอ้ยอย่าเลยมึงถ่ายคลิปอยู่
ไหนตัวดิ
แสบนี่มา
เฮ้ยพัดพัดพัดลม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 ด้วย
กาเลยมา ปากกา เนี่ย หลังหลัง
เดี๋ยวไงกูเนี่ยเราวันนั้นเป็นวันทุกคนว้าเฮ้ยมันเปิดได้ไง
นี่
โอเคทุกคนตอนนี้มึงเงียก็เราเสร็จแล้วทุกคนนี่ ไม้ แล้วก็นี่คือสายธนูของมึงเงีย มึงเงียเตรียมมา เดี๋ยวมาดูกันมันจะขึ้นรูปไปดูแล้วก็จะดัง หุย หุย ดังดีมากหุย เอาไม่ใช่ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จ โอเคทุกคนตอนนี้มึงเงียก็ตำธนูนี่ทุกคนมึงเงียใส่ ใส่เอาเรียบร้อยเนี่ยใส่สายไปแล้ว นี่คน เดี๋ยวเรามาใส่ขึ้นลำกันเลยเดี๋ยวมึงจะวีให้ดูว่าอร่อยแค่ไหนมาทุกคน ขึ้นลำให้น้องๆในกันสดๆเลย อ่า เงียดบากไม่เป็นแต่ว่า เรียบร้อยแล้วตะเบื่อเรียน อ่าเงียดบากไม่เป็นอาวุธ
ฮะ
เงียดบากไม่เป็น
ผมบักให้มา เออบางเหยียดบักไม่เป็นเพื่อแต่ว่า เออบางเหยียดบักเป็นอยู่แล้ว มาลักปัก มันรักก็จับปลากัดไหมมาเนี่ย
แต่ละกว่าจะ ทำมั่วนะพวกนี้
มาดูครับ
ทำมั่วนี่โดนแบนไป
สามพันแปด
โดนแบนชีวิตไปสี่สี่สิบแปดพันล้านเลย
อู้สวยงามปังเนี่ย ปลาโม
โอเค
มาเนี่ย นะ
นี่คนเราขึ้นลำมันนี้
ปลาโม ปลาโม
ปั๊บแล้วเราก็ดึงออกไม่ได้ ม้วนหลาม้วนหลา
นะจำไม่ใช่ ไม่ใหญ่อะ ไปครับ กันนั่นนี่ เอาไปใส่บ่อ
อืมเรียบร้อย โอเคขึ้นมานี้นะ โอเคไม่รู้ได้ผลไหมนะเมก็ไม่แน่ใจไหมนะเพราะเมไม่ได้ทำนานแล้วทุกคนเนอะ มาดูทุกคน ล่ะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ นู่นไง ถอนเลยถอนเลย
ไม่เกี่ยวไม่ใช่เหนียวไป
อ๋อนั่นนี่น่าจะได้นะ เราต้องแบบขึ้นลำไม่ต้องขึ้นเยอะทุกคน ขึ้นนิดหน่อย ได้ไหม
ขึ้นในพอเรามันแข็ง
ใช่น่าจะได้เนาะรอบนี้
ถ้าเราไม่แข็ง
โอเค
น้ำ
นี่ สวยทุกคนเออ ผ่าน ได้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันทุกคน อืมหลุด ชิบหายทุกคนหลุด หลุดทุกคนเออดีด ปางโยงเลย ทำไมทำไม เอากำลังครับผม ได้ไหม ได้เลยเนาะ ระดับบังเอียดเส้นทุกอย่าง มันต้องได้อยู่แล้ว
ไอ้สุดขึ้นไปเอาว่าวตรงนั้นไหม
โอเคแล้วก็ตัดทุกคน อือหือแล้วก็มาฟังเสียงตัวเดียวทุกคนเออ ไม่รู้ดังไม่ดังนะแต่ว่ามันเห็นว่าน่าจะสวยไปฟังเสียงกัน อ่ะมาทุกคนเราจะมาฟังเสียง มาฟังเสียงธนูอีสานกันมาว่าดังกว่าไหมนะ มาดังดีมากทุกคน
โอ้ยมัน
มาแล้ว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 อ่าเด็กๆมันไม่ติดตีไง โอ้ย ไม่ติดเตีย อืมโว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมามาแล้วมาแล้วตรงนี้วะตรงนี้มันทีวีน้อย ตรงนี้วะตรงนี้วะ
เอาไว้มาดูทานมาดู
เดี๋ยวฟ้าเล็กตรงนี้วะเล็ก
มาดูทาน
ดังดีนี่เขาดู
นี่ทุกคนต้องมีก่อน
นั่น
บอลขอติดตามหน่อย ว่าติดหลังคาแล้ว
โอ้
น้องมองอย่าไปตรงนู้น
อย่ามาเลยอย่ามาเลย มันพลื้อ
อันนี้วางเลย
อืม
วางเลย
มาทุกคน
<laughs> วางหลังคา
น้อยอ่ะ น้อยอ่ะอ๋อมาแล้วมาแล้ว
ก็ตื่นไว้เลย
มาแล้วมาแล้วแกเลยแกเลย
ก็ตื่นไว้เลย
โอ้โอ้บอกกี่ดังหรอกวะ เฮ้ยเหนื่อยแล้วดิ ไม่ทำนานแล้วเบื่อ
ไม่ค่อยมาแล้วเนาะ
โอ้เหนื่อย ไม่ขึ้นว่ะ สูตรที่โซมันไม่ดีจ้ะเอาใหม่ เอามาเลย
มากี่ทีแล้ว ดังมันตอน
ดังดีไหมทุกคน แกเขียนมาแล้วเงี้ย
ดังมันตอนแรกว่าไง
เดี๋ยวหมุนหมุนนิดหมุนนิด หมุนนิด ไม่มาแบบ ไม่ติดแต่ทุกคนหรอมันไม่มันไม่ขึ้น น่าจะขี้สูตรมัน ไม่ดีหรือว่ายังไง หรือว่าไม่เท่ากัน เอาดิ ใบนี่ไม่ดีไหม อืม
ต้องมีบางวงไหมเรา
ค่อยตาฟังเวลาขึ้นกับพ่อดีกว่า น่าเห็นดูไม่ดัง